เรื่องนี้ดีนะครับ แต่ผมงงตอนจบมากเลย สวัสดีครับ ผม Mr. Blue นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวมังงะเรื่องแด่รักและความทรงจำที่หายไปนะครับ ว่าผมรู้สึกอย่างไร หลังจากที่ได้อ่านเรื่องนี้จบนะครับมาเริ่มกันเลย เรื่องนี้นะครับผมชอบในการนำเสนอนะ เรื่องนี้ไม่ได้เป็นแนวโรแมนติกจ๋าๆอย่างที่ผมคิดไว้เลย แต่เป็นแนวดราม่าที่เล่นกับความรู้สึกของตัวละครครับ แต่ละคนเนี่ยก็จะมีความรู้สึกแตกต่างกันไปนะครับ ผมชอบตรงที่มีปริศนาให้เราตามอย่างเช่นเกาะบันไดคืออะไรทำไมคนถึงมาอยู่ที่นี่ได้ และต้องทำอย่างไรถึงจะออกจากที่นี่ได้นะครับ เป็นปริศนาที่อ่านแล้วชวนน่าติดตามตลอดนะครับ ว่าผลสุดท้ายเนี่ยสรุปมันจะเป็นอย่างไรนะครับ แต่กลายเป็นว่านะครับเรื่องนี้จบได้งงไปหน่อยนะ เหมือนเรื่องนี้ต้องใช้สมองตีความนิดนึงนะครับ เพราะไม่งั้นก็งงเหมือนผมแน่นอนนะ เรื่องนี้นะครับได้คนเขียนนิยายมาเขียนเนื้อหาในมังงะเองเลยนะครับ แถมดัดแปลงให้ต่างจากนิยายด้วย ซึ่งน่าสนใจดีนะครับเนื้อเรื่องดีนะครับ เข้มข้น การสนทนาเนี่ยผมว่าบางช่วงดูเป็นคำพูดที่ดูแต่งไปบ้างนะ ว่าง่ายๆก็คือเหมือนคำกรนี่แหละนะครับ ทำให้อ่านไปเนี่ยติดขัดอยู่พอสมควรครับ การดำเนินเรื่องดี เน้นการเล่าหลายมุมผ่านตัวละครครับทำให้เห็นความรู้สึกของตัวละครนั้นมากขึ้นดราม่าเรื่องนี้ดูหม่นนิดๆนะครับ แอบเสียดายตอนจบเล็กน้อยนะ ถ้าอ่านไปไม่เข้าใจจริงๆนะว่าสรุปเป็นยังไงกันแน่ครับ แต่ถึงอย่างนั้นนะครับ มองโดยภาพรวมเรื่องนี้สำหรับผมค่อนข้างที่จะโอเคมากเลยนะครับ งานภาพนะครับ โอ้โห งานภาพสวยมากเลยนะครับ อาจารย์วาดออกมาแบบฟุ้งๆ ดูใสๆ เหมือนอยู่ในความฝันอะไรแบบนี้ครับ ยิ่งถ้าเป็นภาพสีนี่คือแบบชัดเจนเลย ตัวละครเนี่ยผมรู้สึกว่าลายเส้นสวยนะ แต่ใสแหววมากไม่ใช่ตาหวานนะ คือแบบตัวละครมันจะแบบใสเหมือนแก้วอะไรประมาณเนี้ย ออกแบบมาดีนะครับ มาดาเบะน่ารักมาก มาที่ข้อดีข้อเสียของเรื่องนี้กันบ้างนะครับ ข้อดีข้อแรกนั่นก็คือ เรื่องนี้เน้นความรู้สึกของตัวละครได้ดีนะครับ ข้อ 2 เนื้อเรื่องมีปริศนาให้ชวนน่าติดตามตลอด ข้อ 3 งานภาพสวยดูเหมือนฝัน ตัวละครน่ารักครับ ข้อเสียมีอยู่ 2 ข้อนะครับ ข้อ 1 ตอนจบของเรื่องงงไปหน่อยนะครับ ข้อ 2 คำพูดของตัวละครดูแต่งไปบ้างในบางฉากครับ มาที่ตัวเล่มโดยรวมกันบ้างนะครับทำโดยสยามอินเตอร์คอมิกนะครับ นี่ ปกเล่มแรกเป็นประมาณนี้นะครับ ข้างในมีภาพสี1แผ่นนะครับ นี่ การแปลค่อนข้างดีนะครับ การพิมพ์ก็ภาพคมชัดดีนะครับ ไม่มีแบบว่าถมดุงถมดำอะไรนะ แต่จะมีบางหน้าที่ตัวอักษรเนี่ย มันจะดูแบบเข้มจนละลายไปบ้างนะครับ เสียดายอย่างหนึ่งก็คือเรื่องนี้เขาไม่ได้ใช้กระดาษถนอมสายตาหรือกระดาษที่ดาบพิฆาตอสูรใช้นะครับเสียดายมากเพราะว่าเรื่องนี้เหมาะกับกระดาษเบอร์นั้นมากเลยนะครับ เพราะว่าภาพสวย คือถ้าเป็นกระดาษธรรมดาผมคิดว่าไม่คุ้มสักเท่าไหร่นะสำหรับเรื่องนี้นะ คือแบบงานภาพนี่คือเหมาะมากเลยนะ เหมาะที่แบบว่ากระดาษดีๆนะ เล่มแรกก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปมาดูกันที่เล่ม2กันบ้างนะครับ นี่เล่ม2เป็นรูปพระเอกของเรา นี่ ภาพสีสวยมาก มาที่เล่มจบกันบ้างนะครับ เล่มที่3นี่ เป็นรูปพระเอกกับมาดาเบะของเรานะครับ นี่ ภาพสีถือว่าสวยมากเลยนะ เสียดายแค่กระดาษนะครับ แต่ที่จริงการพิมพ์ไม่มีปัญหานะ เพราะว่าไม่มีภาพที่มันดูแบบว่าถุงดุมถุงดำเลย นี่ตอนท้ายก็จะเป็นภาพของตัวละครในเรื่องนะครับ นี่ สวยมาก ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับรูปเล่มโดยรวมนะ ถือว่าทำออกมาได้โอเคเลย สรุปนะครับ ถ้าใครชอบแนวดราม่าปริศนาผสมโรแมนติกนิดๆนะ มีความตีความ น่าจะชอบนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยตีความไม่แตกนะ ไม่เข้าใจตอนจบเลยทำให้ผมรู้สึกแบบผิดหวังนิดๆนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับ คะแนนที่ผมจะให้คือ แทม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 8 เต็ม 10นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะที่ผมคิดว่า เหมาะกับการอ่านบรรยากาศหนาวๆช่วงนี้มากเลยนะ คือแบบว่าดูที่งานภาพแบบบรรยากาศได้จริงๆอ่ะ มันดูฟุ้งๆอ่ะ <laughs> ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ที่ผมชอบคอนเซปต์นะ แต่แค่แบบว่าตอนจบนี่ไม่เคลียร์สำหรับผมเท่านั้นเองไม่เข้าใจนั่นเองนะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวมังงะในวันนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมไปกดติดตามเพจ Mr. Blue Review กันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากนิยายในเว็บเด็กดีด้วยนะ แล้วก็ช่วงนี้นะครับโควิดกำลังระบาดนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ
乱すベクトルのどうだって空に書き込む答えは何？